สบายดีพี่น้องปองปายเบิร์สุขสุขคน พอกันอีกครับพอวัดนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เฮ็ดงานสั่นสูงคือเก่าพี่น้องเนี่ยพอวัดก็กอ หลังจากแก้ขั้นมื้อเช้า แก้ขั้นมื้อเช้าแล้วก็มากอแล้วสองแถว กอแล้วสองแถวเลยพี่น้องเนี่ยแล้วหลังจากแล้วตอนนี้ก็สิไปต่อขั้นขั้นนั้นบ่เทแล้ว มื้อนี้ก็โอเคโชคดีวันนี้ บ่าวอุ้มมาซอย พาไปซื้อดินบล็อก พาไปซื้อดินบล็อกบล็อกบ่พอไปซื้อมาอีกร้อยปลายร้อยปลายก้อนนี่นะเออ บ่ผมมา เป็นเป็นมาซอยน่ะสมปูนให้เป็นลูกมือให้ไปใส่ระบุไปใส่ได้ <laughs> เออกับผมกับสาวนางพี่น้องโอ้ยปวดขาดิพี่น้องเอ้ยขึ้นสูงเลย มันกลมมันกลมมันก็เลยให้ประวันก่อนั่งอีกก่อนหนึ่ง ก็แล้วก็สิกินข้าวเพราะของกินข้าวว่าสาวนางเพิ่นเฮ็ดกิน กิน นะพี่น้อง มื้อนี้ลุยเองมื้อนี้ เป็นเทิง ก็ว่าสามก่อนพี่น้องสามก่อนกับเพียงนี่แหละเพียงข้านพอดีเออ ทางคนสาวนางเพิ่นก็มาเฮ็ดกินแต่งกินแต่งยาให้เออ นะ ตอนนั้นก็สิไปพุ่นน่ะไปทางนั้น ไปฟ้าหลังคือว่า พ่อมื้อนี้พ่อก่อนแล้วก็เพราะว่าก็สิมาต่อเฮ็ดเทคานหม้องนี้ คือว่าจบหยุดก่อน อ่า นะ เออ ไปพาเขาพี่น้อง แล้วพักผ่อนกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า สูงเติบเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นจนขาสั่นหมดเลย เออ อุ้มก็มาซอยเอาเทน้ำไปกินข้าวก่อนอุ้มไป เอา
เบิดนี้เนาะ
พอแล้วพอแล้วเออ เออ เอาสบายดีพี่น้องเนี่ย
ดีพี่น้อง
<laughs> เพิ่นวางเวียกมื้อนี้ก็ได้ โทรให้เพิ่นมาซอยอืมทางพี่สาวนางก็แต่งพระเขาเฮ็ดหยังกินสาวนาง
สบายดีพี่น้อง
ลาบปลา เห็นน้องนัดเออนี่เพิ่นเฮ็ด โอ้มีแจ่ว
แจว
แจ่วใส่ปลาบ่นี่นี่
แมน
โอเคพี่น้องพักผ่อนกินข้าวกันมาเด้อพี่น้องแล้วกินนำกันพี่น้อง เออ โอ้ยมหาเล็กเอ้าสบายดี
สบาย ปานะ
น้องท่องครับไอ้
สบายดีจ้ะปาลุง
แม่น้อยเพิ่นก็ไปพะลานเพิ่นไปหาไปบ้านบ่าวกุ้งพี่น้องเอ้ยไปอุ้มพักผ่อนกันข้าวก่อน โอเคมากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องเนาะ เบิ่งในคลิปสาวนางเด้อพี่น้องเด้อสาวนางพาแซ่บโอเค กินข้าวกินน้ำกับพักผ่อนจังหน่อยพี่น้องเอ้ยจากนั้นก็ลุยต่อ ลุยต่อ กะว่ามันแล้วฟ้าเลยล่ะ เหลือฟ้าหนึ่งมือก็สิซ้ำมันแล้วไป แล้วก็สิโจกัน
พ่อหวันก็เป็นคนก่ออยู่เทิง บ่าวอุ้มก็เป็นคน คนปูนคนบล็อก
ไปก่อนไม่จะรอมันไปตรงหลัง
โอ้พอดีเพียงเลยผมเลย
หืม เกี่ยงบ่
บ่เราว่าผู้ดีเพียงเราว่า
ไม่ไปก่อนแม่
พอดีแถวสุดท้ายนะตัวนี้เนาะแล้วก็ไปต่อเบื้องนั่นบัดนี้ ไปต่อเบื้องนั่นอีกแล้วตอนนี้พี่น้อง
โอ้
<laughs> ไม่จูกันเลย
นิ้วนิ้วขับไปหาก่อนรถนิ้ว รอไม่ไปดอก ไม่ต้องนะ เออจะรอไม่ไปมันหูอยู่
อีกจักก้อนจังสุดท้ายในประมาณ
สามสองก่อนสองก่อน
สองก้อนครึ่งเนาะ
สูงมาจากยาก ขาอยากสั่นพี่น้องเลย
<laughs> เพราะว่า
ขึ้นสูงเลยขาอยากสั่น
ย่านความสูง
ต้องสั่นสูงแต่งานขนาด
<laughs> ถนัดเลยสั่นสูงว่ากะหน้า
เดี๋ยว ขาลงยิงลงยิงเลย
เออ
บ่เป็นแล้วก็ยอม
บ่อุ้มมันก็ยังขึ้นสูงบ่ได้
แต่ที่โลกเขาคออยู่
ไอ้ยุคนี้มันก่อบ่เป็นนะ
คอเป็นแต่บ่งามเนาะ
เออ
เป็นแต่บ่งาม
ดีกุ้งพาเนาะ
มาเที่ยวไปคุยฟ้า
ใส่ตัวเครื่องนี่ก่อนบ่
บ้าใส่ตัวนี้ไปเลย เอาไป
<laughs> ตัวเครื่องใส่น้ำลัง
เออตัวเครื่องก่อนคือมองว่าดี
เออ
มันก็ถึกมันก็ถึกซื้อกันเลยนะ
แม่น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 
ใส่เครื่อง
<laughs> ได้ตัวเครื่องนะ
โอ้เป็นชาวเลยนะ
พอสันติ
<laughs> สั่งติเหรอ
สันติเฮ็ดบ่เป็น
มาตั้งก้อนเครื่องมาแบบนี้ เออไม่เหยียบอันนี้อันครึ่งไว้ซื่อๆว่าตัวนี้ฮะ
เยอะขึ้นไปคือเลยแต่ว่า
ไม่ระวังได้
สั้นๆเส้นๆนี่
เออ จะได้ไม้ตัวนี้รุดแล้วพอแห้งแล้วตีลังกาลงในนี้ <laughs> พอดีแดดมากก็พอดีแล้วเนาะเบื้องนี้ นี่ พอดีแล้วเบื้องนี้พี่น้อง
ระบบ
เพื่อโบกเนาะ ย่างเบื้องด้านนอกพี่น้อง
นะเรียบร้อยแล้วฟ้าเดี๋ยวพี่น้องเลย มาต่อฟ้าข้างหลังหน่อยนะต่อฟ้าเนี่ย
อันนี้ก็ยกล่างนะมาพี่เด้อพี่น้อง ย้ายที
เอาขาไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยศยศยศ
เอา อีกนิดนึงเดี๋ยวไม่เดี๋ยวกาใหม่รักหลักกา
ตูดให้มันอ่ะนะ
ไปอีกไป อีกได้นึง เออพอละพอละพอละ มาตายกันใหม่ใช่ จากกายกันใหม่
เออตูดไม้ไปไกลกับประตูว่าบัดนี้
มายกยกเลย โอ้ เขาถูกไปเลยเอาไปสิ เดี๋ยวมือเลย
เออ <laughs> ผู้หนึ่งงัด
อ่า
อ่านี่ละบ่
เก่งนักเลย
<laughs> ตูดไปไกลใส่ประตูเล็กเลยอันนี้ค่ะ
ยังยังยัง
อีกน้อยหนึ่ง
เอา ไปกายตัวนี้แล้วไปไปโอ้กายหัวใหม่โอ้
จะดึงดึงไปโลดเออ
ไปหัวใหม่เออ
เอาอีกตัวนะคะ
สี่แต่เพิ่งมาแล้วเลย
ฮะ
สี่แต่เพิ่งมาแล้ว
<laughs>
ดูไป
จุดเล็กอันนะป้ายแบบนี้
เออ เออ โอเค ไปเออ
อ้าว
อันนี้ก็แล้วแล้ว ไม่แป้นเดี๋ยวไปตูดตูดไม้สองตัวน่ะบ่ ยอยากูปูนก็ยังบ่อยากอะนะ
ส่งซิกก่อนเลย
<laughs> ยอขึ้นบาดเดียวแล้วนะ พ่อหวันกำลังสิเหน่งเพียก โอ้ยเย็นได้บัดนี้
มื้อเช้านี้บ่ขึ้นห้อง
แล้วก็
นี่ก็เริ่มก่อด้านนี้เลยนะจ้า
ที่หยด
อุ้มกับคนบล็อกขึ้นให้พ่อวัน
ฮะ เนี่ย
ค้นค้นลูกน้องสั่ง <laughs> โอ้ยหัวหน้าสั่งลูกน้อง <laughs> เอาเอาน่ะเด้อเอาคอนตี้เด้อขอขอเอา เออเห็นบ่ <laughs> อย่าโย่ลิ้นนะ
ปูนเด้อปูนเด้อ
ปูนปูนอีกคู่หนึ่ง
มันจิตา ปูน มันยุ่ยผลตักปูนเราอ้าวกูจิตา
เนี่ยเนี่ยปูนปูน
เบิ่งนี่ก็สามแถวคือกันเนาะ อ่าบากานะก็พอดีมาพอดีพี่น้อง
มามามาพอดีปวดแอวเลย
<laughs> พอดีปวดแอวเพราะว่านกำลังเจ็บเจ็บหลังเจ็บแอวอยู่
เป็นคิวเป็นคิว
<laughs> พอวันสิลงแล้วเนาะบัดนี้ให้บอกกันหน้าขึ้น
เราผมต้องเริ่มอยู่
บ่อุ้มแผนกคนอยู่หลุม
นายเหยียบแก๊ส
พอวันลงแล้วบอกกันหน้าขึ้นแทนเด้อจ้า พออุ้มกับคนยอปูนขึ้นให้ สั่งแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไวแล้วเนาะ <laughs> พอวันลงแล้วบอกกันหน้าขึ้นแทนเด้อจ้า บ่าวอุ้มกับคนยอปูนขึ้นให้ สั่งแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไวแล้วเนาะ <laughs>
เรียบร้อยพี่น้องทั้งสองฝากะหน้ามาซ้ำสุดท้าย เอ่อต่อไปก็สิ ให้กะหน้าขึ้น ตอกเฮ็ดแบบให้พี่น้องเอ้ยแบบคานเอ็นพี่น้อง เออคานเอ็นข้างหลัง โอเค นั่นพี่น้อง นั่นสุดท้าย บองนี่ก็เทคานเอ็นนี่ก็ใส่ กันศาสตร์พี่น้องเอ้ยสองรอบกันศาสตร์ นี่พี่น้องสองรอบกันศาสตร์ ใส่ข้างหลังนี่แหละ ถือว่าสิบสองก่อน นี่นะใส่ข้างหลังเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย ลงกันศาสตร์ เรียบร้อยพี่น้องทั้งสองฝากะหน้ามาซ้ำสุดท้าย เอ่อต่อไปก็สิ ให้กะหน้าขึ้น ตอกเฮ็ดแบบให้พี่น้องเอ้ยแบบคานเอ็นพี่น้อง เออคานเอ็นข้างหลัง โอเค นั่นพี่น้อง นั่นสุดท้าย บองนี่ก็เทคานเอ็นนี่ก็ใส่ กันศาสตร์พี่น้องเอ้ยสองรอบกันศาสตร์ นี่พี่น้องสองรอบกันศาสตร์ ใส่ข้างหลังนี่แหละ ถือว่าสิบสองก่อน นี่นะ ใส่ข้างหลังเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย ลงกันศาสตร์ อันนี้ขึ้นตีแบบข้างหลังพี่น้องเอ้ย ตีแบบข้างหลัง ตีแบบแล้วก็ใส่ช่องไอ้กันศาสตร์แล้วก็กอขึ้นสุดแล้วก็จบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะหายอยู่หันแล้วอยู่หันแล้ว เออนั่งขับมาเลย สุดเลยพี่น้องเอ้ย เอาไว้บ่
ต่ำเลย ต่ำจากสปีด
ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีตามืออื่นมันแห้งแล้วก็ประมาณก็สิกอ นะกอตัวนี้ก็ ถือว่าหยุดก่อนพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง
ก่อนในกระสาบเหรอวะ
คลิปนี้ก็ <laughs> สาบก็จะปาก่อนว่าท่านมีเงินคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ขอบใจทุกแรงทุกเม่น โอเคคลิปหน้าเจอกันพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณขอบใจหลายบ๊ายบาย